สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับ คูโบต้าบ้านดุงครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศจัดส่งมอบรถนะครับ รถกำลังออกจากร้านนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็จัดส่งเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่งทั้งทางใกล้แล้วก็ทางไกลนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เป็น L32 นะครับ ที่ภูผาได้รีวิวนี่นะครับผม คุณวิภาวีเหล่าเจริญนะครับ นี่รถก็กำลังจัดส่งให้นะครับ อันนี้ลูกค้าจองนะครับผม ไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับผม นี่แล้วก็สั่งจองง่ายๆเลยนะครับผม ก็ติดต่อมาหาภูผานะครับ เบอร์ 061 นะครับ 018 0354 นี่ของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับผมเราจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ โอ้โหวันนี้ก็จัดส่งเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ รถก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับผม รถเราพร้อมส่งนะครับ อยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผม นี่นะครับ ก็บรรยากาศนะครับผมฝนตกปล่อยๆรินๆนะครับผมวันนี้ โอ้โห อันนี้รุ่นอะไรเอ่ยนะครับผม รุ่น B27 นะครับ โอ้โห ก็รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นเล็กครับผม ไว้เข้าร่องอ้อยนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีโครงการอ้อยแล้วก็โรตารี่นะครับผม ตีดินพรวนดินนะครับ อันนั้นก็รถเกี่ยวนะครับผมกำลังจะขึ้นมานะครับ โอ้ใกล้จะถึงหน้าเกี่ยวแล้ว รถเกี่ยวก็มีเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม DC 70G Pro นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมอยู่ที่ร้านนะครับ ในลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาหาเซลล์ภูผาได้นะครับ ก็มีรถพร้อมส่งโปรโมชั่นดีๆมากมายของแถมจัดเต็มนะครับผมจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ ไม่ว่าจะสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อมานะครับผมที่เบอร์ 061 นะครับ 018 0354 เซลล์ภูผานะครับผม นี่สำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาก่อนนะครับผม ก็จะได้ไปปล่อยรถนะครับผมนี่ โอเคครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย